กับเราหรอก เพราะว่าเห็นเงียบไปเลย
ไม่เท่าไหร่เว้ย
ก็
ทูกิวก็เงียบตอนเนี้ย
ก็ เมสซี่มันเอาคนเก่งๆไปหมดอ่ะ
นี่วันนี้ไป ไปล่าด็อปเปิลมา เห็นมันอยู่ในกระดาน พวกคำหมาพวกอ่าตี ผาเสือ แล้วก็อะไรวะ
ทาง
เขาก็รวมตีกัน
ทางนี้
อยู่คนละกิลด์แต่รวมตีกันไปล่าบอส
ทาง เขานี่อยู่แล้ว แต่วันเนี้ยเขา ทาง Nemesis อะ เขามาชวน เขามาชวนพี่เสืออยู่เหมือนกัน พี่เสือไปอยู่ด้วยเหมือนกัน พี่เสือบอกไม่เอาอะ
<laughs> ทำไมอะเขาไม่เขาไม่นี่กันค่ะ
ชอบ เขา เขาไม่ชอบกับ Nemesis ไง ที่ว่ามันอยู่คนไทยด้วยกันแล้วแบบมาทับถมกันเองอะ
เออ จริงๆมันรวมแล้วมันก็น่าจะไปตีคนอื่นนะน่าจะไปตีแบบ
เออไปตีแชมเปี้ยนไปตีลาอูไปตีอะไรพวกฟิลิปปินส์พวกอิน
ใช่ ไปตีพวก
ไปไปตีไม่ได้ไง
โดพวกมาเลไปเลย
มาตีไทยเฉยเลย
ก็เลยมา
งง
ต้องมากลับมาทับถมกันเอง ไม่เห็นเหรอวันนั้นที่ว่าบ้าน Griffin แตกมันทับถมอยู่หน้า หน้าโลกอะ
ยาอ่อน
เอ้ยควายพวกที่
แม่งดูดตัวเขาไปหมดแล้วก็เพื่อมาเก่งกับคนไทยเองกูก็งงเหมือนกัน
ไม่เว้ย
เออตลก
ลองคิดดูดีๆไอ้พวกที่ทับถมอ่ะไอ้พวกเด็กน้อย ไอ้ตัวใหญ่ๆกิวมันมาทับถมที่ไหนเล่า
มัน
มัน
มันก็ต้องเตือนกันป่ะพี่
ก็
เออ มันก็ต้องเตือนกันบ้างนะ
ไอ้ ไอ้ตัวใหญ่กิว
อย่างเช่น อย่างเช่น อืม Mavis อย่างเงี้ย เออ มัน เขาซี้ เม Mavis กับ Mavis อย่างเงี้ย เขาซี้พี่กัน มันก็ต้องเตือนหน่อยนิดหนึ่งเปล่า
เตือนเหรอ
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันด่า มันด่ามาทาง Guild เราตรง ตรง ๆ เลยนะ
ไม่เขาไปเตือนข้างหลังเรารู้ไหมล่ะก็ไม่รู้ แต่เป็นพี่พี่ก็ไม่เตือนนะปล่อย
อันนี้ชอบชอบชอบดราม่าชอบความปะทะ อันนี้ชอบ แต่นี่คือความชิบหายของพวกแม่ง
ไม่คือไอ้เรื่อง เด็กปากดีมันห้ามไม่ได้หรอก
อืม
อืม
ปิดสิ ตายกูตายเอา
คือ อย่างว่าแหละ เด็กมันห้าว มันไม่
ก็เหมือนกับคนแบบเพิ่งได้มาอยู่กิวใหญ่แล้วกิวชนะมันก็จะแบบว่า ดีใจ
ทรงพลังนิดหน่อย มี
เออประมาณเนี้ยแหละ
มีบัฟ มีบัฟกิวใหญ่
รู้สึก รู้สึกมีเกราะใส่เกราะ ดี เดี๋ยวแม่งก็เบื่อเบื่อเดี๋ยวแม่งก็พอตีบวกแหกแหกไอ้พวกตัวใหญ่ๆก็กระจายหมดละ ตีไม่ขึ้นก็ท้อละเลิกเล่น หมักหอยเลย
ไม่น่าเชื่อนะกูชาโดจะไปแล้ว ไม่รู้เลยเนี่ย
บวกแหกมันก็เลยต้อง ก็เลยไป
ไม่แปลก ไม่แปลกหรอกแหมบวกขนาดนั้น
ดูตัวตัวพี่จิวดีกว่าตัวพี่จิวอะ แหกเปล่าถึงเลิกเล่นอะ
ไปดูดิ
ไม่รู้
ไปดู
ไม่รู้ไม่ได้ดู
พี่จิวแหกเปล่าเออถึงเลิกเล่นอยู่ๆก็หายเลยอะ เหมือนกับว่าเราบวกดีๆอ่ะแล้วอยู่ๆมันแหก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 สามรอบก็ แม่งเหลือสามจบเลยอ่ะ เหมือนเริ่มต้นใหม่
อีบวกแตกก็ได้ได้แค่เซ็งนะ ได้ได้แค่เซ็งเซ็ง ที่ได้ขึ้น
บางคนมัน
ขึ้นบวกเจ็ด
อืม
เหลือบวกสามเตรียมไว้ห้ากิก ตีลดหมดเลย
อ๋อ reload อยู่ reload อยู่อ๋อเพื่อนไปช่วย
ดูก่อนพี่จิวอะ ดูตัวเขาก่อน เขาไม่ได้ปิดของไว้นี่
ใคร
ใช่
จิว
วันบินวันบิน
เลเวล แปดสิบ
เออละพระคิวพิกอะ อยู่ปะ
เขาก็บอกเขาจะเลิกเล่น
มึง อ้าวเอ็มไม่เห็นในไอ้นี่เหรอในไลน์กลุ่มเหรอ
ไม่อะ ไอ้
ไม่มันธรรมดาอยู่แล้วเว้ยคือไอ้ อาร์ โอ เอ็กซ์ อะมันมาช่วงโควิดช่วง work from home
พอเหมือนกับ
อืม
แล้วพอช่วงนี้เขาก็เริ่มอะไรวะ
พอเหมือนกับเริ่ม กลับไปทำงาน
กลับไปทำงานไม่มีเวลาเล่นแล้ว
เออ ใช่ จังหวะ
คิว คิวพีคเขา เขาเล่นกับ เขาเล่นกับอาชีพอะไรนะแฟนเขาอะ
พิศาจ
ใช่ ทิ้งตัวนี้ไปเล่น ขอ ไปขอตัวคิวพีคมาเล่น
คุยดิ
ให้ไอ้นี่เล่น <unintelligible>
คุยดิ อ้าว โฮสแม่งปิดเฉย ฮะ อาร์ พี เค ไม่แจมเลย
เดี๋ยวดึงสอบมันทิ่มตัวเอาลูก พี่ไปลงดันมูลมา
เป็นไงครับ
ได้ตามสุดท้ายได้มีด พวกแม่งขอ ไม่ให้แม่งตามมาด่าเว้ย ว่าไอ้เหี้ยแม่งลงสามรอบ กูไม่ได้ของเลยสามรอบ แต่พอกูได้ของรอบสุดท้ายมาขอเฉยเลย
ไม่ให้ด่าอีก
เออ เลยออกตีแม่ง
ปกติ
อีห่า อะไรวะ
คือแบบเราเลาะเขาได้อะไรเราก็ไม่ได้เคยไปขอเขานะ
มันมันมีมัน
เออ
อ่า
มีบางคนแบบ ขอไว้อะเผื่อได้
อืม
อ๋อเพื่อให้
ก็แบบนั้นแหละ
เออเผื่อให้ นี่มี
ขอเพราะเขาก็ลงไปก็อย่างงั้นน่ะ ก็ขอไว้เผื่อให้ ถ้าเกิดให้ก็ขอบคุณครับ
ไม่ขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณสิ ทำไมไม่ขอบคุณ พี่ไม่เห็นเอง
ไม่ขอบคุณด้วย
เอ้ยไม่ได้แต่ถ้าลง
ทำไมพี่ไม่เห็นอะ เองบอกไปอะ
ลงในตี้ ลงในกิวเราเราก็ให้เราก็ไม่ได้อะไรแต่นี่ว่า
โอ้เอ็มในกิวเราพี่ก็ไม่ให้
อันนี้ก็ไม่ให้ตรงสายด้วยอันนี้ก็ไม่ให้ พี่อ้อวันลมนี้ลงทุกคนได้หมดอันนี้ ได้สุดท้ายได้แล้วสึกได้เป็นค้อนทุบพี่อ้อขออันนี้ไม่ให้
ไม่ให้จะเอาจะเอาเหรียญไป
ทั้งอาทิตย์
ไปหมุนกา ชา
I think it's clear.
แล้วดูกาชา แปด สิบอะ
Coming from the right.
แม่ งใช้ตั้งแปดร้อยเหรียญเฮีย
Right side, right side.
จะเอาเหรียญไปหมุนกาชา
ก็ drop ยาก ยาก
Someone cover the right.
แม่ง ยิ่งกว่าตุ๊บอีกอะ <chuckles>
ตู้ว่าเกลือแล้วน้ำมูลแม่งเกลือกว่าโอ้โห
Coming from the Uh, Kinky from the back.
เออ พี่ตีผมมีคำถาม
ว่า
ระหว่างออฟแมวอะ ที่ว่ามันบวกวิทกับออฟแมวบวกเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์อะ
Healing.
อันไหนมันคุ้มกว่ากันพี่
One guy coming from me in front.
คุ้มกว่า ออพอนแหละ ออฟกิฟเฟน ใช้ทุนเยอะ กว่าจะได้หินหนึ่งอันเท่าไหร่ ออฟพอนแหละง่ายเหอะ
พอดีไปลองพอดีมันมีกล่องใน Kingdom Pass ไงมันสามารถเลือก เลือกเลือกหินออฟได้ ผมก็เลยลองมาไปออฟเสื้อเสื้อดูมันได้ มันได้ไอ้นี่เลือดมาเลเวลหนึ่งเลือดสองจุดเท่าไหร่วะสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม มันก็ต้องมันก็ต้องดูพื้นฐานของเราอยู่ดีอะว่าเท่าไหร่
ออฟหนึ่งที
Oh my goodness.
อะไร live stream เฉลิมฉลองถาม สักคำไหมว่าไอ้จุดแดงๆเนี่ยน่ารำคาญน่ารำคาญนะ
Somebody hit my claymore.
Uh, they're all in the front. Like a lot of them. I'll let you know if they come from the back. All from the front now.
พี่เอ็ม
ครับผม
Kingdom Pass รายสัปดาห์มีลงโต๊ะไหม
Uh, okay, they are at the right hand side, but you can push up now, it's clear.
ไม่มีนะ แต่มีแนวรายวันอ่ะมีลงสอง ครั้งเนี่ย
They're trying to flank from the back.
ไปลงวะล่ะ
ไปไหมล่ะไปดิปะ
They're trying to flank from the back.
นี่ไปลง โต๊ะไหม
Uh, June, one guy's from the back. They're all coming from the back. They're just gonna flank from the back.
ฮะ
ไปลงโต๊ะไหมมี
One guy coming from the front.
เธอไปเก็บดอกม่วงให้เรายัง
Oh, one guy jump over the fence.
ติ
Okay, now they're coming from the front.
เก็บให้
June, there's two in front of you.
ไม่มี
Left two more. Over the fence. One, one more, one more.
พอดีเลยจะวิ่งไปตรงตรง quest ไอ้นี่พอดีเลย
Okay, clear.
ไอ้ที่
ไป
ที่เปิดดันอ่ะเปิดดันแบคคูล่า
ลองกดที่ไปเลยเอาไปเก็บ
Uh,
เก็บไม่ได้นี่หว่ามันไม่ไม่ขึ้น
truck.
เอ๊ะป้าไอ้นี่ป้าพึ่งฝนตกเหรอวะพระอาทิตย์ตกอย่างเดียวฝนไม่ตก
อืม
ถึงมาวันจันทร์ยอดขายเหลือเหลืออยู่แสนเดียว
โอ้ขายของดีว่ะขายแล้ววะ
ก็ขายเอ็นรากไม้
รากไม้ออฟป่ะเหรอ
ร้อยอันมันได้แปดหมื่น
I think this part here is
ดีว่าหินอีกหินเนี่ยแม่งคาอยู่ในคาอยู่ในตัวหกเจ็ดร้อยอัน
ถ้าเกิด ถ้าเกิดหินเงาเหรอ
อืม
ก็เป็นผมผมขายแล้ว
ว่ายิ่ง ดึงต่ำก็ยิ่งราคามันก็ยิ่ง
Can someone get the light?
ตอนนั้นเนี่ยเนี่ยรอบที่แล้วอะเมื่อสัปดาห์ก่อนอะขายได้ ขายได้พันหนึ่งเลยนะ <laughs> เหมือนแบบมือเหมือนเหมาคนเหมาซื้ออะ
พี่ก็ พี่ก็ดูราคาเพชรราคาเพชรอะมันไม่ต่ำลง
แล้วเรา
Uh, June behind you.
ราคาเพชรแม่งเพิ่ม ตอนนี้ร้อยสามสิบแล้ว
Uh, I think some will be coming from the building later.
รอร้อยสิบสี่ก่อนค่อยซื้อ
มันจะสิบสี่
So yeah, careful, they'll be coming from the building.
สิบสี่นะ
โอ้ตอนนี้
เอ็มม่าบอกให้ แม่กินเลยไม่
Uh, June, some will be coming from your side.
กินเดี๋ยวหกนะเนี่ยไม่กินเดี๋ยวเดี๋ยวก็รับ
Kinky, some will be coming from behind you. And some will be coming from the house, I guess.
เธอ มากินซูชิดิเดี๋ยวก็รับ
ไอตอนโคตรหิวเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยไอ้ที่เก็บรากไม้ เขาผึ้งเนี่ยไม่มีใครมาเก็บเลย
From the building, from the building.
ฝนไม่ตกมันเสียเวลา
เนี่ยมันไม่มันไม่มีคนมาเก็บ
มันวนอยู่แค่สามไงก็
คนเก็บ
Let's get in the building.
ขาต้องรอฝนตกแล้วค่อยไปกระหน่ำทีเดียว นี่เอามาออฟ ไอ้พวกอาวุธพวกอะไรตัวเอง
โอ้ผมจะจะทำมาครบ
I'm in the building.
ปรับไปก่อน ก่อน อาวุธมันทำขั้นหนึ่ง
The bomb, I think, is in the building upstairs.
อันนี้ร้านอาหารป้าอะไรที่ที่บอกว่าอร่อยนะ ร้านพลอยเหรอ
เออร้านพลอยอร่อย
อยู่ที่ไหน
อยู่วัดเพลง
วัดเพลง
ใช่ จอมประทัดวัดเพลง
Kinky in front. Oh, clear.
มีเก้งมีปลากระเบนมีกบมีอะไรไม่รู้เยอะแยะ
นี่อร่อยเหรอ แก้วน้ำอยู่อ่ะ
มีปลาคังมีอะไรนี่เป็นของป่า
เนี่ยพวก enchant พวก enchant ไอ้อาวุธไม่มีใครมาเก็บเลย ดอกไม้ enchant อาวุธอะ
เก็บดอกไม้เอ็นชาร์มั้ง
เนี่ยมีไม่ไม่ค่อยมีใครมาเก็บ
ทำ อันนี้ขุดแร่ยาวๆ
แล้วยอดขายเต็ม
เขามีแสนเดียวเองยิบ
พร้อมยัง ลงกี่รอบเนี่ย
ผม พี่มีกี่รอบอะ
สองรอบครับ
ก็ลงสองรอบก็ได้เพราะผมมี เออ ผมลงสามรอบอะ
I'm going to cover the back.
ลงสามรอบเลยก็ได้ลงง่ายไหมอ่ะ อือหือ
There's something glitch on the
มันต้องแช่เย็นป่ะ
three. Wait,
ใส่น้ำแข็งลงไปก้อนนึง ใส่ลงไปในปลาหมึกอะ ไปมาเดี๋ยวหกลูก
ไอ้คนที่เปิดแม่งเปิดกล่องสุ่ม ที่สัตว์เลี้ยงอ่ะแม่งได้พีโอเนียแม่งโคตรโชคดีเลย
อืม
Sorry.
Cover me, cover me. I'm picking June up.
นี่มันให้กูทำอะไรวะเนี่ย
You guys got the night vision, right?
อ๋อเปิดดันก่อน
Shoot the lights.
Yeah, we got everybody, yeah.
One guy on my left.
เปิดแล้วก็ลงไม่ได้อยู่ดี
<coughs>
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา
ปฏิเสธเฉย
ใหม่เอาใหม่
Come from the left.
นี่ลงดันกันไปแล้วใช่ไหมลงง่ายนะ
เอาง่ายเลยพี่
เช้าพี่ตอนเช้าพี่ไม่ออก
Uh, try behind you.
แล้วตอนเช้าพี่ไปบอดไหนเนี่ย
Cover me.
That.
บอดมังกร
อาร์ตี้รับออโต้ให้หน่อย
I'll cover the back, I'll cover the back.
ได้ได้เดี๋ยวเปิดไป เพราะว่าตอนนี้บอทคนเดียวแล้วไง ว่ามันบอทสามคนมันมันอะ
ก่อน
ทุกทีก็บอท บอทมังกรมันขนาดใหญ่ไงพี่ใช้เปิดตัวบัฟเอามันเร็วไง
ไม่ว่า
Cover me.
You all cover the front, I'll just cover the back.
แต่พอตอนเปิดเป็นเป็นเดือนแล้วมันไม่ได้เลยก็เลยลองเปิดตัวเดียวดู
เปิดได้ไหม
ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพิ่งจะมาลองเปิดคนเดียวได้ประมาณอาทิตย์เนี่ย เปลืองใบธาตุเนี่ย
ก่อนเลย ได้อยู่พี่
มังกรเร็วแปดสิบ
One guy.
ได้เหรอแปดสิบ
ได้อยู่ เขาเวลเจ็ดแล้ว
ตอนนี้คาดแค่การมังกรใบเดียวไง ไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันอื่นมันได้หมดแล้ว
Oh, one guy in front.
ไอ้ชั้นนั่นไงไม่ต้อง
โอ้เก็บเก็บเยอะ ลองคำนวณดูแล้วอะซื้อซื้อง่ายกว่า <laughs> ซื้อถูกกว่า
ก็เดี๋ยวก็ลงร้อยชั้นเรื่อยๆไงถ้าเกิดมันไม่ drop ตอนแรกครับ
เนี่ยเหมือนไอ้โกเลมอะตอนแรกไม่ drop เว้ย
Two coming two.
พอแรกมาเปิดกาชาได้ เนี่ยซื้อวันนี้ ใช่ปะ
Jude in front.
แล้วก็ส่ง quest อะคืนนั้นอะเปิดได้ไอ้เหี้ย
Done.
เหี้ยมากอะวายเอาเหี้ยไม่เดิน
โอ้ยอันนี้หลับอ่ะบอกนึง
ฮะหลับ
เออหลับเมื่อกี้
นี่ทำไมไม่เปลี่ยนประดับ
เออว่าอยู่
I think they're the court.
อืม
เฉยตายเลย
Me.
แย่งแข็งเขา อีกนะ
I'll go to the right side.
อ๋อ
Back, back, back.
เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง
ตายเลย
Coming from the front.
ถ้าเมื่อกี้มันรีแล้วเหรอ
ใช่
รำคาญลูกน้องมากเลยออกไปเก็บลูกน้องก่อน
เสื้อพีเอ็มน้อยจัง
อุ้ย อุ้ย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 อ๋อไม่ได้ใส่เซตอันนี้มาไม่ได้ย้ายการ์ดการ์ดยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันอยู่กับเมอร์ฟี่ไงเกียดทอดไปทอดมา
Incoming a lot from my position.
จ๋าโอ้ยโอ้ยอุ้ย
Kinky on your right, Kinky on your right.
อะไรแอนนี่คุยคุยอยู่ดีๆหลับมาอากาศแบบนั้นไม่ได้นะแอนนี่
อืม
แอนนี่จะหลับกลางอากาศไม่ได้นะคุย
ของจริง
ง่วง
คุยกันอยู่แท้ๆอยู่ดีก็วูบหลับไปเลย
เนี่ยหลับงงงอยู่เลย
หลับก็ไม่เปลี่ยน
อืม
จะดูการ์ดซะหน่อยสำหรับแอนนี่จะใส่การ์ดโกเลมกี่